ว่าทุกคน ครับทุกคนตอนนี้ผมก็ เดินขึ้นมาใกล้ขึ้นนะ ซึ่งผมไม่รู้ว่าถวายอะไรให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ในป่าหรือเปล่านะ มันใช่ไหมเป็น ใบพลูกับหมากนะทุกคน ซึ่ง มีหมากอยู่ค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะ
นะหรือยา
ก็สักพักหนึ่งครับลุงมั่น
เออ
ลุงมั่นครับสวัสดีครับลุงมั่น
เออเออหวัดดีไหว้พระ
แล้ว วันนี้ จำปาไม่เดินมาด้วยเหรอครับ
ข้า มีเรื่องบางอย่างที่อยากจะคุยกับเจ้า
เรื่องครับลุงมั่น เป็นไรครับลุงมั่น เกิดอะไรขึ้นครับลุงมั่น
ดอกแก้วตายแล้ว
อะไรนะ
นอนตายตรงริมน้ำ
ทุกคนเกิดเรื่องละ
ไม่รู้ว่าเป็นไร ไม่มีบาดแผล
สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆ เอฟ ซี ที่น่ารักกันทุกท่านเลยนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องชายกิจนะครับทุกคน ก็ทุกคนครับ เดี๋ยววันนี้ผมเองเนี่ยจะขึ้นไปหาลุงมั่นนะ ซึ่งวันนี้ผมเนี่ยเตรียมของมาด้วยนะ ที่จะไปให้ลุงมั่นน้าดอกแก้วและน้องจำปานะทุกคน เพราะว่า วันที่น้องจำปามาช่วยหาเห็ดเนี่ย เราก็ มีของตอบแทนให้กับน้องนะ ซึ่งเราจะเอาของที่เรา ขายจะจากการหาเห็ดได้เนี่ยไปให้กับลุงมั่น น้าดอกแก้วนะทุกคน ซึ่ง ตอนนี้ผมเองก็เข้ามาใน เขตป่าของลุง มั่นอยู่แล้วนะทุกคน ก็ทุกคนครับ ก่อนจะรับชมคลิปนี้ฝากพี่ๆทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ดูคลิปอย่าเพิ่งกดข้ามโฆษณานะครับทุกคน และฝากติดตามเพจ Facebook ชายกิจเรื่องของผีให้ผมด้วยนะครับทุกคน เพราะว่าตอนนี้ผมได้ทำการสร้างเพจขึ้นมาใหม่ เนื่องจากเพจเก่าเนี่ย มันอยู่กับ เฟซเก่านะ ซึ่งเฟซเก่าผมก็เข้าไม่ได้ ผมก็เลยทำใจต้องเปิดเพจใหม่นะครับทุกคน ก็ช่วยกันเข้าไปกดติดตามกันให้ทีนะครับทุกคน โอเค ก็จะเดินทางไปเลยดีกว่านะครับทุกคน ไม่อยากให้เสียเวลาละ ไป โอเคทุกคน ตอนนี้ผมก็ เดิน ทางต่อเรื่อยๆแล้วนะ ก็เจอร่องรอยกัน ขุดเห็ดค่อนข้างเยอะนะ น่าจะเป็นคนป่า ไม่ก็นายพรานที่สัญจรไปบริเวณนี้นะ มีการขุดเห็ด ตามข้างทางเลยก็ว่าได้ทุกคน ก็วันนี้ไม่ได้สนใจเรื่องเห็ดแล้วนะ สนใจแค่ว่าจะไปหาน้าดอกแก้วลุงมั่นให้ทันนะ เพื่อที่จะ ให้เขาเนี่ยได้รับของจากผมนะ กระสอบอะไรวะทุกคน ช่วงระหว่างเดินทางเนี่ย เจอกับกระสอบอะไรก็ไม่รู้นะทุกคน เหยียบไม้ซะดังเลยนะ กระสอบของใครไม่รู้นะ มาทิ้งอะไรไว้ก็ไม่รู้ มันจะมีการทิ้งไว้ที่นี่หรือเปล่านะ ไปเดินทางกันต่อทางค่อนข้างรกนะทุกคนที่เนี่ยเสียงอะไรวะเสียงเหมือนมีการหัวเราะอะไรสักอย่างเลยหรือเปล่าเดี๋ยวทุกคนที่ผมบอกอะร่องรอยการขุดเห็ดนะเดี๋ยวต้นไม้ก็ขวางทางไว้แบบนี้เลยนะเหมือนเป็นทางปิดตายไม่ให้เข้าไปหรือเปล่าก็พอมีทางไปได้นะทุกคนมุดมุดไปนะครับหินเยอะมากเลยนะเส้นทางนี้ทุกคนต้องบอกเลยว่าเส้นทางนี้เนี่ยเป็นเส้นทางที่ไปใกล้กว่าเดิมนะแต่มันเนี่ยทางค่อนข้างที่จะลำบากนิดนึงนะมันต้องผ่านช่วงตรงนี้ไปได้นะก็คงจะที่ง่ายๆไม่ลำบากละมันจะลำบากช่วงแรกๆนะเศษอะไรวะทุกคนดูนะเจอไหมขาวๆคืออะไรวะทุกคนครับทุกคนตอนนี้ผมก็เดินขึ้นมาใกล้ขึ้นนะซึ่งผมไม่รู้ว่ามันเป็นอะไรนะครับผมไม่ขึ้นไปผมส่องดูแค่นี้แหละผมถ้าผมเกิดขึ้นไปเนี่ยอันตรายจะเกิดขึ้นกับผมหรือเปล่านี่ก็ไม่รู้นะไม่มีใครรู้ว่าเหตุการณ์ข้างหน้าเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นนะ คืออะไรวางอยู่บนก้อนหินมันคล้ายๆกับเสื้ออะไรหรือเปล่านะทุกคน เสื้อกางเกงพร้อมเลยนะโอเคทุกคนไม่สนใจพวกนี้ละเดินทางกันต่อลำบากมากเส้นทางเสียงน้ำค่อนข้างที่จะดังมากๆเลยนะครับทุกคนทุกคนนี่นะก็เดินเรื่อยๆเลยนะจะขอเดินไปเรื่อยๆจนกว่าจะถึงนะทุกคนตอนนี้เหมือนผมจะได้กินเห็ดหรือเปล่านะกลิ่นมันลอยมาหาดูข้างๆนะเผื่อกลิ่นที่ได้ยินเนี่ยมันอยู่ข้างๆเรานะครับเสียงอะไรวะทุกคน เหนื่อยเอาเรื่องอยู่นะทุกคน ผ่านจุดที่ ลำบากลำบากมาละ ต่อไปนี้ก็คงจะ จุดที่ลำบากคงจะน้อยลงนะ สูงมากขึ้นมาข้างบน ต่อไปนี้ก็คงจะถึง จุดที่เป็น ป่าไผ่นะทุกคน ก็คงจะ เดินง่ายขึ้นนะ เสียงน้ำเนี่ยเราก็เดินตามน้ำไปเลยนะทุกคน น้ำมันเสียงดังขึ้นมากๆเลยนะตอนนี้ ก็แสดงว่า อีกไม่ไกลละก็คงจะถึงนะทุกคน แต่ตอนนี้หอบเริ่มจะ กินผมละ โอเคทุกคน เดี๋ยว ผมขอนั่งพักนี้สักครู่นึงก่อน แล้วก็จะเดินทางต่อเลยนะ ดูบรรยากาศทุกคน คือ เหมือนเพิ่งจะมีฝนตกไปเมื่อคืนนะ ถ้าไม่เมื่อคืนก็เมื่อเช้า โอเคทุกคน โอเคครับทุกคน ตอนนี้ก็ ผมเนี่ย พักจากจุดตรงนั้นเสร็จแล้วนะ ก็เดินมาได้สักพักหนึ่ง เริ่มจะมี แดดออกมาแล้วนะครับทุกคน เข้าป่าผมก็ไม่ลืมสิ่งสำคัญที่ผมต้องใช้ไว้ป้องกันตัวนะทุกคน ที่ผมไปได้มาจาก ท่านชีปะขาวผมก็ติดตัวมาด้วยนะ เสียเวลากับการมองดูเห็ดเนี่ย ค่อนข้างที่จะหลายจุดละ ยิ่ง มายิ่งผมเนี่ย มองเห็นเท่าไหร่มันยิ่งช้าลงทุกทีนะ โอ้ นี่เข้ามาในเขต ป่าไผ่แล้วนะครับทุกคน ต้องบอกว่าป่าไผ่นี้เนี่ยก็ต้องเดินอย่างระมัดระวังนะ ว่า มันอาจจะมีอะไรซ่อนอยู่ที่เรา รู้ไม่ถึงก็ได้นะ รีบเดินทาง นะ ว่า ตอนนี้ จะขอหยุดคลิปไว้นะ ถ้า ถึงหรือเจอลุงมั่นกับ น้าดอกแก้วรวมถึงน้องจำปาเนี่ยก็จะเริ่มถ่ายให้ดูกันอีกทีหนึ่งนะครับทุกคน ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับทุกคนให้ผมเนี่ยเดินทางปลอดภัยด้วยนะครับ ไป ทุกคนครับ ช่วงระหว่างผมเดินทางมาเนี่ยผมกลับเจออะไรเข้ารู้ไหม เหมือนมีการ ถวายอะไรให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ในป่าหรือเปล่านะ คุณใช่ไหมเป็น ใบพลูกับหมากนะทุกคน ซึ่ง มีหมากอยู่ค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะ ตกใจมากที่เห็นแบบนี้ทุกคน โอเคทุกคน ตอนนี้ก็ ใกล้จะถึงจุดที่ ผมเนี่ย จะเจอลุงมั่นกับ น้าดอกแก้วก็รวมถึง จำปานะ ก็เดินทางมาไกลอยู่เหมือนกันทุกคน ก็เดี๋ยวขอนั่งตรงนี้อีกสักครู่นึงไหนๆก็เราเจอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มีคนมาบูชาของให้ละเราก็จะนั่งพักตรงนี้นะเพื่อป้องกันเราอีกทางหนึ่ง นะครับทุกคนนั่งเอาแรงตรงนี้ไปก่อนนะ นี่ก็ เป็นป่าที่เต็มไปด้วย ป่าไผ่นะครับทุกคน แต่อย่างไอตัวที่มันชอบเข้าตาเนี่ย เยอะมากๆผมเองก็จะไม่ก่อไฟนะทุกคน เพราะว่าผมไม่ได้พักนาน ผมพักแค่ชั่วคราว นะครับทุกคน แต่ถ้ามัน เยอะจริงๆหรือ มันต้องก่อผมก็จะก่อนะ รอบๆก่อน นะหาดู เพื่อมีอะไรผิดปกติเราจะได้ตั้งตัวทันนะครับ โอเคทุกคนก็ เดี๋ยว พักก่อนสักครู่ นะครับ ไป โอเคครับทุกคนตอนนี้ผมก็ นั่งรอตรงนี้มาเกือบชั่วโมงแล้วนั่งพักนะก็เหนื่อยจากการเดินก็เลย จะขอเดินทางไปต่อละเพราะว่า
ใจคิด
ลุงมั่นมาพอดีเลยน่าจะ เดินมาไกลนะทุกคน
เอามานะหรือยา
เนี่ย ก็สักพักหนึ่งครับลุงมั่น
เออ
ลุงมั่นครับสวัสดีครับลุงมั่น
เออเออวันนี้ไหว้พระ
แล้ว วันนี้ จำปาไม่เดินมาด้วยเหรอครับ
ข้า มีเรื่องบางอย่างที่อยากจะคุยกับเจ้า
เรื่องอะไรครับลุงมั่น
ข้าชอบมากใจคิด
โอเคทุกคนลุงมั่นมีเรื่องจะบอกอะไรให้ผมฟังนะเดี๋ยวผมขอเปิดกล้องหลังนะไปทุกคน
ไอ้คิด
ครับครับครับ
เจ้าต้องสัญญากับข้าอย่าบอกใครให้รู้ได้ไหม
ครับลุงมั่นโอเคผมขี้เกียจเปิดกล้องหลังแล้วผมทำแนวนี้เลยนะ เป็นไรลุงมั่นเกิดอะไรขึ้นครับ ลุงมั่นใจเย็นครับ มีอะไรบอกผมได้ครับ
ใจคิด
มีเรื่องอะไรครับลุงมั่น เป็นไรครับลุงมั่น เกิดอะไรขึ้นครับลุงมั่น
ดอกแก้วตายแล้ว
อะไรนะ
ดอกแก้วตายแล้ว
ใช่เหรอครับลุงมั่น แล้วเกิดอะไรขึ้นกับลุงมั่นเอ้ยน้าดอกแก้วเหรอครับ
ข้าเจอ ศพของดอกแก้ว นอนตายตรงริมน้ำ
ทุกคนเกิดเรื่องละ
ไม่รู้ว่าเป็นไร ไม่มีบาดแผล
แล้ว
นางจำปายังไม่รู้ข้าไม่กล้าบอก
จำปาก็ยังไม่รู้ด้วย
กลัวจำปาจะทำใจไม่ได้
ลุงมั่นก็ต้องบอกนะครับถ้าไม่บอกเนี่ยจำปารู้ทีหลังจำปาจะเสียใจมากเลยครับ
ฉันไม่กล้าจะบอกตัวข้าเองก็ยังทำใจไม่ได้เลยใจกิจ
บอกบอก บอกดีกว่าครับลุงมั่นนะ ตั้งสติครับลุงมั่น
ข้าไม่รู้ทำไง
ก็คือหมดเวรหมดกรรม
ข้าเอาร่างของจำปา ร่างของดอกแก้วไปฝังดินไว้ก่อน ข้ารอดู ไม่หายใจเกือบ ชั่วโมงนึงข้าก็เลยเอาร่างไปฝังไว้ ใจ กิจ
ครับครับ หมดเวรหมดกรรมของน้าดอกแก้วแล้วกันนะครับลุงมั่น
เสียใจมาก
โอ้ไม่มีร่องรอยบาดแผลด้วย
จำปาจะอยู่ยังไงแม่จะ แม่เขานอนตายแล้ว ชายกิจจะทำไงชายกิจ ข้าจะบอกจำปายังไงดีชายกิจ
บอกตามความจริงไปเลยครับลุงมั่น เชื่อผมครับ
ถ้าไม่เสียดอกแก้วข้าก็ ไม่รู้จะไปยังไงต่อแล้ว
มันต้องคอยดูแลจำปาครับลุงมั่นอย่าคิดสั้นนะครับ ถ้าลุงมั่น ไปอีกคนหนึ่งเนี่ยจำปาเนี่ยคงจะไม่มี ที่พึ่งกับใครแล้วนะครับ
ขอบใจมากชายกิจ
ครับครับโอเค
ช่วยข้าไปทีแล้ว ข้าไม่รู้จะบอกจำปายังไงชายกิจ
เจอลุงมั่นไป พักที่บ้านผมก่อนก็ได้ครับลุงมั่น
ได้ได้
เดินทางกัน ทุกคนครับเดี๋ยวผมค่อย อธิบายให้ฟังกันนะว่าเกิดอะไรขึ้นนะ ผมเองเนี่ยก็ พยายามกล่อมลุงมั่นแล้วนะซึ่ง โอ้ผมเองก็เสียใจไม่แพ้ลุงมั่นนะที่ได้ยินข่าวแบบนี้ทุกคนโอเคไปทุกคน โอเคครับทุกคน ก็ตอนนี้ให้ลุงมั่นเดินไปข้างหน้าก่อนนะ ซึ่ง ที่ผมได้ยินลุงมั่นมา ลุงมั่นพูดอาจจะเบานะทุกคนคงไม่ได้ยิน ลุงมั่นเนี่ยไปเจอน้าดอกแก้วนะซึ่งไม่มีลมหายใจอยู่ละ อยู่ข้างริมห้วยนะ ร่องรอยบาดแผลอะไรก็ไม่มีไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะ ผมเอง ได้ยินแบบนี้ก็หดหู่ใจมากและอีกอย่างน้องจำปาเองก็ยังไม่รับรู้เรื่องพวกนี้นะที่น้าดอกแก้วเนี่ยได้เสียชีวิตลงละ ลุงมั่นก็เอาศพของ น้าดอกแก้วเนี่ยไปฝังดินละนะ ก็อยากให้ทุกคนเนี่ยให้กำลังใจลุงมั่นผ่านสื่อตรงนี้ไปพร้อมๆกันเลยนะ ลุงมั่นเองก็บอกว่าถ้าไม่มีน้าดอกแก้วเนี่ยก็คงจะไม่รู้จะอยู่ไปทำไมแต่ผมก็ให้ลุงมั่นเนี่ยตั้งสตินะว่ายังเหลือจำปาอีกคนหนึ่ง
ชายกิจไปเถอะข้าอยากไปพักแย่แล้ว
ครับ ครับครับโอเคทุกคนก็
ชายกิจ
คร่าวๆนะครับ ไว้พบกันคลิปหน้าทุกคนสวัสดีครับทุกคน